ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ประคอง rank แพลตินัมให้อยู่แพลตินัมให้ได้ เพราะว่า รางวัลมันได้เยอะมากเลยนะครับ ดูสิ แค่เราไม่ตก rank อ่ะ เราได้เพชรตั้ง แปดร้อยสี่สิบนะผลไม้แบบสุ่ม สี่สิบสอง ลูกนะ แต่ถ้าขึ้นมาบนนี้ก็ไม่ต่างกัน แต่ว่าเราจะได้ อันดับต่อไปนะครับนี่คือ diamond ห้าพัน เพชรเลยนะครับ ห้าพัน gem เลยนะ นี่แหละครับ ก็ พยายามประคองตัวนี้ ประคองให้อยู่แพลตินัมไปอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ เราเก็บ gem เรื่อยๆ ไป กาชาสัตว์เลี้ยง กาชาของ เพื่อที่จะมาอัพเนาะ อัพตัวเรา ของที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เซตนี้เพราะว่าเกาะนี้มันได้โล่ต่อรอบเนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของก็พยายามเริ่มทำอยู่นะครับ แต่ว่าสายฟรีก็จะช้าๆหน่อยครับ บวกกับไม่ค่อยได้เล่นบ่อยด้วยครับ ไม่ค่อยได้เล่นแบบหนักหน่วงเท่าไหร่ก็ ประมาณนี้นะครับ ของที่ใช้ โอเคครับ ไปเลย อ่ะ อันดับถ้าเราจะขึ้นไปเราจะอยู่ที่เท่าไหร่สามโอ้โหสามพันสองอ่ะตีง่ายๆโอ้โหคนละครึ่งเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราขอแค่เราไม่ตกอันดับ อ่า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  เอามิสไซล์แล้วกัน โอเค เปิดมามุมไม่สวยเท่าไหร่เรา อ่าชิงชิงจากไอตัวใหญ่ไปดีกว่า อ่ะโอเค โอ้โหมันตายก่อน โอ้ยอย่างน้อยก็ลูกน้องมันตายอีก เอาอีกเอาอีกสักตัวสองตัวสิ อุ้ยโอเค จะได้ไม่เจ็บเยอะเท่าไหร่ โอเคเอาลูกบอลไฟครับ โอเคมาใกล้ๆแบบนี้ มุมดีมุมดี อ่าตรงนี้ โอเค อ้าวลูกบอลพิเศษไปไหนหมดอ่ะ โอ้ย ปรมาจารย์อะไรดีวะเนี่ย เอามิสไซล์แล้วกัน โอ้ยมุมไม่สวยเลยมันปิดมุมเราอะ โอเคเราตามนั้นนะครับ อืม ปิดมุมอะ โดนปิดมุมลูกบอลสายฟ้าครับ โหเจ็บนะเนี่ยรอบเนี้ย ต้องใช้ artifact แล้วก็ยิงออกไปเยอะๆ โอเค เคลียร์ลูกน้องก่อน ไม่งั้นเราเจ็บหนักครับ ว่ามุมไม่สวยเลย อ่าปรมาจารย์น้ำแข็งแล้วกัน อือหือ โอเคมามาป่าเราหอนก็เราจะได้ เอช พี เพิ่มนะครับ โอ้โหมุมไม่สวยเจ็บแน่นอนแบบนี้บอกเลย เฮ้ยดีนะเต่าเต่าเข้ามา สิงอะ โอเคช็อตนี้สวย อ่าสามสิบห้าขึ้นไปแปดสิบเลยครับ เพิ่มเข้าไป ปิดมุมอีกแล้วอ่ะ โอ้ย โดนปิดมุมบ่อยครับ มันเหลี่ยม มันกลัวเราได้คะแนนเยอะ อ่ะมีทราย โอ้โห โอ้ปิดมุมทุกดอก แบบนี้แย่ครับ โหตายเป็นหนึ่งชีวิตแล้ว แล้วก็ จัดเข้าไปอีกหนึ่งดอก โอเค โอเคมีเต่าเข้ามาช่วยครับเต่าเข้ามาสิง ขว้างเขียวก่อนครับ ปั๊บ โอเคเข้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไร มิสไซล์ครับเพราะเราปรมาจารย์มิสไซล์มาอ้าวไฟครับ โอเครอบนี้ต้องสวมโล่แล้วครับไม่งั้น รอบหน้าไม่ได้ยื้อแน่นอนครับ ไม่ได้ต่อแน่นอน ตกแน่นอนครับ ล่วง โอเค ข้างเปิดแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่า จะซัมมอนออกมาใหม่โอ้โห ปิดอีกแล้วอะ โอ้โคตรเซ็งเลยแบบเนี้ย ปรมาจารย์สายฟ้าเข้าไป อ่าคอมโบพิเศษแล้วกัน โอ้ทำไมต้องโดนปิดวะ ปิดอีกแล้ว โอ้ไม่รอดแล้วครับ ไฟมันลุกแล้วโคตรแรงเลย ก็ได้สองร้อยสามสิบสองนะครับในรอบแรกโอเคครับ ก็โอเครอบสอง เริ่ม ดูรอบนี้มันจะเหลี่ยมไหมครับ มันเหลี่ยมเหมือนรอบแรกนี่จบเลยครับ เมื่อกี้หวังประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยล้านนะ โอ้โหปิดทางอีกแล้วอ่ะต้องใช้ลูกบอลนี่ช่วยครับ อาร์ติแฟกต์เรา โอเค โอ้เสียดายลูกที่เข้าไปชนบอสเป็นอ่า ลูกกะปี้ มันไม่แรงครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage ของเรามี หนึ่งหมื่น ก็เข้าแค่ประมาณลูกละ หนึ่งพันห้าร้อย โอเคไม่เป็นไร ถือว่าเราเจ็บน้อยลงเพราะว่าลูกน้องมันตาย ปิดอีกแล้ว โอ้ ไม่นะแบบเนี้ย รู้ชะตาแล้วครับตกอันดับ ล่วงแน่นอน เอาไม่มี missile แล้วผมเอาปรมาจารย์ missile ทำไมวะ เออ เชียขึ้นไปได้แล้ว เคลียร์ลูกน้องมันเคลียร์ลูกน้องมัน ไม่อยากเจ็บหนัก โอ้โหเหลือตั้งเยอะเนี่ย เอาอ่านี่ดีกว่าปรมาจารย์เลเซอร์ โอ้ อืมเข้าไปแบบนั้นแหละสวย โอ้โห เต่ามาเต่ามา เอา missile ก่อนเมื่อกี้เอาปรมาจารย์ missile มาแต่ไม่มีบอล missile เลย โอเค เล็งหน่อยครับ ขอเล็งแป๊บหนึ่ง โอเค เฮ้ย เบี้ยว โอ้โห ตอนยกมือออกแล้วมือแบบ ไม่หลุดจากจออ่ะ มันลากไปเลยอ่ะ โอ้โห ตายแล้ว โอ้ย ขออีก ขออีก โอ้ย ทำไมตกเร็วจังอ่ะ ชุบมาแล้วครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราขว้างเคียวไปก่อน ปั๊บ อืม ต่อไปก็เปิดทางให้ตัวเอง โอ้โห โอ้โห อุ้ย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  ใส่เกาะก่อนครับ ไม่งั้นแย่ โอ้แย่จริงครับ รอบนี้ รอบนี้หนักหน่วงเลย โอ้บอสเล่นปิดทางแบบนี้หมดเลยทุกรอบ โอ้แบบนี้ไม่ไหวครับ แบบนี้คะแนนไม่ขึ้นแน่นอน จะยิงลอดช่องไปได้ไหม โอเค ถือว่าสวยครับดอกนี้ ถือว่าสวยเลย อ่า เอาโหถ้าเมื่อกี้มีไอ้ skill นี้นะ เจ็บหนักบอกเลยบอสนี่คางเหลืองเลยครับ เสียดายไม่มีเมื่อกี้นะ โอ้ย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  โอ้ไม่รอดอ่ะ ไม่ได้น้องเต่า น้องเต่าไม่ได้ โอ้โห จบแล้ว จบที่สองร้อยสามสิบเก้า พอๆกับ รอบเมื่อกี้เลยครับ ขึ้นมาแค่สี่อันดับจากสามสิบมายี่สิบหก อืม อัพ skill ก่อน โอ้ ไม่พอแฮะ อัพตัวนี้ละกัน เพิ่มพลังโจมตีนิดหน่อยก็เอา เลือดนิดหน่อยก็เอา อ่ะได้อะไรโอเคได้สกอร์ ก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรอดู วันพรุ่งนี้นะครับ การตีแรงแพลตินัมเราจะประคอง จนจบได้ไหมอีกหกสิบชั่วโมงครับคิดว่าไม่น่าหลุดนะครับน่าจะอยู่แพลตินัมเหมือนเดิมแต่ไม่น่าขึ้น โอเคครับงั้นก็ สำหรับวันนี้ อพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ